จังหวัดอุดรธานีประชุมเตรียมงาน พิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรประจำปี 2567 การประชุมครั้งนี้มีพระราชสารโกศลเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี และนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุม มีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุม ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานเลื่อน และตั้งสมณศักดิ์พระสงฆ์เป็นพระครูสัญญาบัตรตั้งใหม่ทั่วประเทศจำนวน 1,290 รูป และโปรดพระราชทานเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการจำนวน 1,203 รูป รวม 2,493 รูป ในส่วนของเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออกภาค 8 และภาค 10 นะครับ สมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระบัญชาให้จัดพิธีพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ และผ้าไตรณวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ในวันที่ 23 มิถุนายน 2568 เวลา 13:30 น.โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานคร ไปปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ ทางจังหวัดอุดรธานีจึงได้จัดให้มีการประชุม แต่งตั้งคณะกรรมการปฏิบัติงานและพิจารณาการเตรียมสถานที่จัดงาน การถวายการต้อนรับ และอำนวยความสะดวกพระสงฆ์และผู้เข้าร่วมพิธีให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ
นายกรัฐมนตรีครับกรรมการครับ